มันเป็นงาน เล็กๆที่ผมกับฮาน่าตั้งใจไว้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ ในครอบครัว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับ จริงๆเราตั้งใจว่าจะเป็นงานในครอบครัวครับ แต่ว่าพอเพื่อนสนิทเขาอยากมีส่วนร่วมตรงนี้ฮาน่าก็เลยแบบได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ที่มาจากสงขลาเพราะว่าก็ผมก็ให้เขาเลือกว่าจะมางานในรอบนี้ หรือว่าจะมางานอีกรอบนึงของเราเขาก็เลยอยากมีส่วนร่วมในทุก moment ก็เลยอยากมาทุกรอบ
อยากมาทุกรอบเพื่อน
ใช่ครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็รอลุ้นของเราในคู่ของเราอยู่ว่าจะ มีงานมงคลเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเกิดเป็นงานเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นขึ้นครับผม
ๆเหมือนหลายคนชอบพิธีแบบทางอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นพิธีทางอีสานครับที่ให้ตรงกับทางบ้าน ของฮาน่านะครับ เพราะว่าน้องฮาน่าเป็นชาวนครพนมเป็นสาวนครพนมครับ ก็เลยเลือกพิธีแบบอีสานซึ่ง ในวงการ